สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการแนะนำอนิเมะซึ่งการแนะนำอนิเมะนี้ผมจะแนะนำอนิเมะเฉพาะอนิเมะแนวโรแมนติกอนิเมะที่ผมชอบและอนิเมะเก่าๆสนุกๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำอนิเมะเรื่อง Nijiiro days หลายคนก็อาจจะดูแล้วและหลายคนก็อาจจะยังไม่ได้ดูอย่างแน่นอน ผมเลยจะมาแนะนำให้ดูกัน ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้น่ารักมากๆนะครับ เพราะมีคู่ให้ดูหลายคู่ บวกกับความตลกทำให้เรื่องนี้ดูยังไงก็ไม่เบื่อ ในคลิปนี้ผมจะเอาฉากความน่ารักของแต่ละคู่มาให้ดูกัน และผมก็จะทำการอธิบายเรื่อยเปื่อยไปแล้วคุณก็ดูความน่ารักของแต่ละคู่ไปนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยดูเรื่อง Nijiiro days นี้ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มมัธยมปลายทั้ง 4 คน ซึ่ง 4 คนนี้เป็นเพื่อนสนิทกัน มีนัตสึกิ โทโมยะ เคจิ และซึโยชิ ผู้ซึ่งไม่ได้เข้าร่วมชมรมอะไรเลย แต่กลับรีบๆเรียนๆให้จบๆไป เพื่อจะใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนในการพูดคุยเรื่องความรักและความโรแมนติกกัน จนแล้ววันหนึ่งเมื่อนัตสึกิเกิดไปตกหลุมรักกับสาวที่เจอในวันคริสต์มาส โดยเขาเพิ่งมารู้อีกทีว่าสาวคนนั้นคือสาวที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันนั่นเอง เธอมีชื่อว่าแอนนา เมื่อนัตสึกิเล่าให้เพื่อนทั้ง3คนฟังว่าเขาไปแอบชอบกับเด็กสาวคนนั้น ทำให้เพื่อนทั้ง3คนคอยเข้าไปยุ่งในความสัมพันธ์ของทั้งสองคน เพื่อให้ได้สมหวังกันนั่นเอง ทำให้เกิดเรื่องราวสนุกๆต่างๆขึ้น ในส่วนตัวผมคิดว่าผู้หญิงหลายคนน่าจะดูแล้วแหละเรื่องเนี้ย แต่ในทางกลับกันผู้ชายหลายคนที่ชอบแนวโรแมนติกอาจจะยังไม่เคยดูนะ เพราะด้วยรูปหน้าปกที่มันชวนให้คิดว่าเป็นการ์ตูนเกย์อะเลยทำให้หลายคนไม่ได้คลิกเข้าไปดู แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การ์ตูนเกย์นะครับ บอกเลยหนุ่ม4คนนี้ทุกคนมีคู่หมดและคู่แต่ละคู่นี่ก็น่ารักมากๆเลย ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่อง Nijiiro days นี้ก็ต้องไปหาดูให้ได้นะ ต้องไปฟินให้ได้นะ บอกเลยน่ารักมากๆ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วกับการแนะนำอนิเมะเรื่อง Nijiiro days นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยดู ก็ไปหาดูกันได้ หรือใครที่ดูแล้วแล้วรู้สึกยังไงก็มาบอกกันได้นะครับ คิดว่าเรื่องนี้มันสนุกหรือไม่สนุกยังไงก็บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเลยสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น รอติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
このまま君に何も伝えなければ好きじゃないのと同じになるから、次のページめくってどんな答えだって受け入れなきゃな。いつも会いたい会いたい会いたいと願うほど会えない会えない会えない何してんだろう。風に吹かれ。